สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ มากินอาหารเหนือกับน้าอ้วนเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้วันหยุด เมนู ขนมจีน ขนมจีนน้ำเงี้ยว เทน้ำลำไย ป๊าด อันนี้ อันนี้ลำไยของแท้บ่ <laughs> ดู มื้อนี้สิมากินหยัง
ขนมเส้นน้ำเงี้ยว
มีหลายเมนูเด้อจ้ะ ขนมเส้นน้ำเงี้ยว ขนมจีนน้ำเงี้ยว แกงฮังเล ป๊าด กินหมดบ่นี่
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นได้
ฮะ เอาก็มือออกอ่ะ
ถ่ายวิดีโออยู่ อืม มาแล้ว ป๊าด หอม มาเด้อจ้าเพื่อนเพื่อนพี่น้องมากินขนมจีนทางภาคเหนือเนาะจ้าเนาะมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศ แซ่บ
ร้านนี้เขาอร่อย
มากินประจำค่ะร้านนี้แซ่บ อืม เดี๋ยวเบิ่งน้าอ้วนกิน ไปซิมเบิ่งน้ำ อู้ เข้มข้นขนาดเลย อืม ดูอ้ายคนนะ ดูอ้ายทำเป็นตาแซ่บแท้อ้วน
แน่นอนครับ หิวข้าวครับผม
เสียงรถแล่นไปแล่นมา เพราะว่าอยู่ข้างทางเนาะจ้ะเนาะ ทางไป อ่า วัดพะนางเชิงที่เราไปลอยกระทงมื้อนั้นน่ะจ้ะ อืม อ้วนสู้สู้ ถูกปากเพิ่นอย่างคักเลยเด้อถ้าเพิ่นได้กินอาหารเหนือนี่ เมนูก็มีหลายอย่างเลยจ้ะ แกงฮังเล ขนมจีนน้ำเงี้ยว ข้าวซอย หลายอย่าง ใครที่ผ่านมาทางวัดพะนางเชิงก็แวะมาได้เนาะจ้ะเนาะ ก่อนจะถึงวัดพะนางเชิงจักจักประมาณสักกิโลหนึ่งได้บ่อ้วน ก่อนก่อนจะถึงวัดพะนางเชิง ร้านสิอยู่ขวามือเนาะจ้ะเนาะ เสียงรถ โอ้ย เดี๋ยวขอตัวกินก่อนเดี๋ยวบ่ทันน้าอ้วน สำหรับคลิปนี้มากินขนมจีนน้ำเงี้ยวนำกันเด้อจ้ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ